Amarin Baby and Kids ประกาศผลรางวัลคุณแม่นักรีวิว Mom Influencer Contest Season ทู Amarin Baby and Kids เว็บไซต์สำหรับแม่ลูกที่อยู่ในเครือบริษัท Amarin Printing and Publishing จำกัดมหาชน เดินหน้าขึ้นสู่การเป็นผู้นำคอนเทนต์ด้านแม่และเด็กยอดนิยม จากงานประกาศผลรางวัลคุณแม่นักรีวิวค่ะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับ Mom Influencer Contest Season ทู ภายใต้คอนเซปต์ในปีนี้คือ Go Beyond to be the biggest mom influencer of Thailand กิจกรรมการแข่งขันโชว์ทักษะความสามารถในด้านการรีวิวสินค้าค่ะ ทั้งการพูดการถ่ายภาพอย่างสร้างสรรค์ ให้โดดเด่นในสไตล์ของตัวเอง เพื่อเฟ้นหาคุณแม่ดาวเด่นดวงใหม่ทั้งสี่ภาคทั่วประเทศ เพื่อให้เป็นคุณแม่อินฟลูเอนเซอร์มืออาชีพหน้าใหม่ พร้อมกับครองตำแหน่งอินฟลูเอนเซอร์ภายใต้สังกัด Amarin Baby and Kids ค่ะ ซึ่งในปีนี้ก็มีการมอบรางวัลให้สุดยอดคุณแม่นักรีวิว ผู้ชนะในโครงการทั้งสิ้น หก รางวัล พร้อมรับเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามแสน บาท
เอ่อในครั้งนี้นะครับเอ่อทางอมรินทร์เนี่ยเราจัดงาน Mom Influencer Contest นะครับปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้วนะครับเพราะว่าเราเชื่อเหลือเกินนะฮะว่าประสบการณ์ ของแม่ๆที่เป็นแม่รุ่นพี่เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับแม่รุ่นน้องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องการให้คุณแม่เนี่ยได้มีโอกาสได้รายได้พิเศษ กลับมามีคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อเพราะว่าผู้ผู้ชนะจากโครงการนี้ฮะก็จะมีสิทธิ์ที่นอกจากได้รับเงินรางวัลแล้วเนี่ยยังมีโอกาสเป็นอินฟลูเอนเซอร์มืออาชีพกับเครืออมรินทร์ด้วยครับ ครับเอ่อกิจกรรมดีๆเนี่ยมีแน่นอนตลอดปีหน้านะครับเอ่อผมขออนุญาตเน้นของ Amarin Baby and Kids นะครับเราก็คงมีกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ให้กับเอ่อคุณแม่ทุกช่วงวัยเลยครับตั้งแต่คุณแม่ที่เพิ่งรู้ว่าเอ่อตัวเองจะมีน้องนะครับเอ่อรวมถึงคุณแม่ newborn แล้วก็คุณแม่ที่เป็นเอ่อ toddler อายุ สามถึงหก ขวบขึ้นไปนะครับกิจกรรมเอ่อมีเยอะมากนะครับตอบโจทย์ทุกช่วงวัย เอ่อของคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับยังไงฝากติดตามที่เอ่อ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ Amarin Baby and Kids ครับ